สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่อิ่มอุ่นพยากรณ์สามเก้าสองหก ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นดวงประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารค่ะ การทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยภาพรวมค่ะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษเนาะ ดังนั้นจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าว่ากัน ขอให้ฟังไว้เป็นแนวทางเฉยๆค่ะ ถ้าชอบฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง แล้วฝากกดแชร์วิทยาทานด้วยนะคะ เอาละค่ะ เรามาตั้งจิตเป็นสมาธิแล้วสับไพ่ไปพร้อมๆกับแม่หมอ อธิษฐานไปพร้อมๆกัน แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายไปด้วยกันเลยค่ะ ขอให้คำทำนายชุดนี้เป็นประโยชน์นะคะ เกิดการต่อยอดในแสงสว่างบุญใดก็ขอให้ทุกดวงจิตได้รับและอนุโมทนาค่ะ แล้วก็ขอให้ครูบาอาจารย์สถิตในพลังคำทำนายนี้นะคะ โอเค เรามาดู ห้า ใบแรกที่เป็นตัวตนของคุณในเวลานี้กันก่อนค่ะ สิบเหรียญค่ะ Strength ค่ะ The Chariot ค่ะ แปด ดาบค่ะ และใบสุดท้าย สาม เหรียญนะคะ พลังงานขึ้นมาบอกว่าในช่วงนี้นะคะ คุณกำลังจัดระบบระเบียบการเงิน โดยเฉพาะการต่อยอดการร้อยเรียง หรือว่าการบริหารจัดสรรในเรื่องของตัวการเงินค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงค่ะ และบางทีก็อาจจะมีภาวะความเครียด คุณมีเป้าหมายให้ระบบการเงินของคุณนะคะ มันมีภาวะการที่แบบลงตัวมากขึ้น เป็นระบบมากขึ้น บางคนอาจจะเริ่มลักษณะเหมือนกับว่ามีการเจรจากับสถาบันทางการเงิน หรือบางคนอาจจะเข้าสู่ภาวะของการ เอ่อ เขาเรียกกันนะจ่ายดอกเบี้ย หรือว่าผ่อนชำระตามระบบโครงสร้างที่ปรับมาใหม่ แต่ว่าทั้งหมดและทั้งมวลในวันนี้ชาววันอังคารมีเป้าหมายให้สถานการณ์การเงินของตนเองอ่ะดีขึ้นจริงๆค่ะ ก็ต้องบอกว่าโดยทิศทางแนวโน้มนะคะ เอ่อ เขาบอกว่าคุณสามารถที่จะจัดการเรื่องราวทุกอย่างหรือสิ่งที่มันเป็นไปด้วยมือของตัวคุณเองได้ แล้วที่สำคัญคือจะมีโอกาสในการประสบความสำเร็จ เพียงแต่ว่าวันนี้หลายคนอาจจะอยู่ในภาวะที่แบบมืด หรือมีความรู้สึกว่าจะไปทางไหนดี หรือจะทำยังไงดี ไพ่บอกว่าอันดับแรกคือต้องตั้งสติตั้งต้น จากนั้นเนี่ยค่อยๆดูค่ะว่าจะทำยังไงดี ตัวไพ่แปดดาบตรงนี้มันบ่งบอกถึงว่าในความอดทน หรือในภาวะที่คุณเป็นผู้นำหรือในภาวะที่คุณต้องจัดการอะไรหลายสิ่งหลายอย่างอะตอนนี้อาจจะมีบางเรื่องที่คุณอาจจะกำลังคิด หรือหาทางออกไม่ได้ หรือบางเรื่องคุณอาจจะกำลังรู้สึกว่าต้องใช้ความอดทน หรือบางเรื่องอาจจะรู้สึกว่ามันต้องต้องแบบว่าใช้กำลังภายในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอะแต่สุดท้ายแล้วกำลังจะพูดว่าคุณจะประสบความสำเร็จ หรือสามารถที่จะแก้ไขปัญหาหรือทางออกต่างๆได้ เพียงแต่ว่าอาจจะเหนื่อยนิดนึง เท่าที่ดูพลังงานนะคะ เหมือนว่าชาววันอังคารในเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นเดือนแห่งพลังของคุณนะ แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นเดือนที่คุณจะ ทำอะไรให้มันเข้าที่เข้าทาง การเข้าที่เข้าทางในตรงนี้มันเป็นเรื่องของการวางแผนรวมถึงการลงไปลงไปใช้พลังงานกับเขาหรือว่าลงไปทำงานกับเขาแต่สิ่งหนึ่งอ่ะคือเป้าหมายแม่หมอมองว่าความสำเร็จมันมาแน่ เพราะฉะนั้นถ้าในวันนี้ใครอยู่ในภาวะที่เหมือนกับปัญหาล้อมรอบ หรือว่าอยู่ในภาวะที่ว่ายังไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตดีจะลุกขึ้นจัดการยังไงจะจัดการเรื่องไหนก่อน พลังไพ่ขึ้นมาบ่งบอกถึงว่า วันนี้ตั้งสติกับตัวเองก่อนค่ะ แล้วบอกตัวเองว่าเราจัดการได้ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ แล้วทุกอย่างอ่ะมันจะเข้าที่เข้าทาง อาจจะไม่ใช่ในเดือนนี้ของคุณที่เป็นเดือนที่มันเข้าที่เข้าทาง แต่มันจะเป็นเขาว่ามันจะเป็นเดือนต่อไป หรือว่ามันมีหนทางที่มันจะสามารถทำให้ทุกอย่างลงตัวได้อย่างแน่นอน เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพื้นดวงในเดือนพฤศจิกายนของชาววันอังคารกันค่ะ เราจะหยิบไพ่สิบใบนะคะ Hermit ค่ะ The Fool ค่ะ สองดาบค่ะ เจ็ดถ้วยค่ะ โอ้ เก้าไม้เท้าค่ะ ราชราชาถือถ้วยค่ะ ราชินีถือดาบค่ะ สวยสวยนะ เด็กถือเหรียญ เด็กถือไม้เท้า และใบสุดท้าย Lover ค่ะ โอ้โห ต้องพูดแบบนี้ค่ะว่าชาววันอังคารท่านใดนะคะที่เพิ่งผ่านการทำบุญใหญ่มา อันนี้อาจจะหมายถึงการปฏิบัติธรรมการถือศีลนะคะ หรือว่าแม้แต่ไปทอดกฐินทำบุญใหญ่อะไรมาสักอย่างนึง อันนี้ไม่รู้นะแต่แต่ที่คุณทำมานะคะ แต่ว่าลักษณะการทำบุญใหญ่ในตรงนี้เหมือนกับว่าเป็นการปฏิบัติทำบุญที่คุณน่ะเต็มใจและตั้งใจมากๆเลยค่ะ บางคนอาจจะเป็นโต้โผในการเป็นจัดตั้งเป็นต้นบุญหรืออะไรก็แล้วแต่นะ เขาบอกว่าโอเคบุญที่คุณทำอะค่ะคือได้รับแล้วก็ อุทิศให้กับใครอ่ะเขาได้รับนะคะ แล้วบุญนี้จะหนุนนำส่งเสริมให้ดวงชะตาของคุณนะคะมีทิศทางการเปิดหรือการปรับเปลี่ยนในทิศทางอะไรที่ดีขึ้นนะคะ พลังงานขึ้นมาบ่งบอกถึงว่าครูบาอาจารย์รับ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 นะรับทราบแล้วก็รักษาแล้วก็เหมือนกับว่าสิ่งที่ ที่คุณตั้งใจอธิษฐานถึงเขาอะอ่ะเขาได้รับอันนี้มันขึ้นมาเลยนะคะเป็นพลังงานที่ชัดเจนมากทีนี้วันนี้ค่ะในพื้นดวงสิบใบนี้ต้องบอกบอกก่อนเลยนะว่าเอ่อการปฏิบัติสวดมนต์ของชาววันอังคารในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะคะอยู่ในตำแหน่งที่บ่งบอกว่าเป็นพลังเป็นแสงสว่างแล้วก็เป็นตัวช่วยให้ส่งเสริมดวงชะตานะคะให้คุณมีพลังโดยเฉพาะคนที่กำลังเริ่มต้นอะไรใหม่ๆคนที่ลักษณะเหมือนกับว่าเอ่อเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะเอ่อลักษณะตัวนี้บ่งบอกถึงว่าคนที่ พลังงานเขาขึ้นมาเหมือนกับว่าหนึ่งคือเป็นน้องๆนักเรียนก็ได้ค่ะหรือว่าคนที่กลับไปทำงานด้านแวดวงอาชีพเกี่ยวกับครูนะคะลักษณะของดาวการศึกษาหมอพยาบาลนะคะหรือว่าใครที่ทำในด้านที่เกี่ยวข้องกับเอ่อ หนังสือหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณเป็นเป็นดาวเป็นคนเกิดวันอังคารต้องบ่งบอกถึงว่า การสวดมนต์การหาความรู้การปฏิบัติยังเป็นสิ่งที่คู่ควรและยังเป็นสิ่งที่คุณจะต้องทำอยู่ต่อไปนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าในเดือนนี้มันถ้าเราอิงตาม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 จากที่เขาบอกก็คือจะมีการเปิดประเทศใช่ไหมจะมีบางอาชีพที่กลับมาแล้วดีขึ้น หรือว่าเป็นเป็นอาชีพที่กลับมาแล้วเหมือนกับว่ากิจการการงานหรือว่า ตัวเหรียญน่ะมันมีการขยับเหมือนกับว่ากลับมาเริ่มต้นใหม่ทีนี้ไพ่บอกว่า ผลบุญจากการที่คุณปฏิบัติหรือจากการที่คุณทำมาตลอดอ่ะมันจะช่วยให้ให้ขยับในตัวเงินขึ้นหรือในขณะเดียวกันก็คือพูดว่าการที่จะกลับมาทำอาชีพอะไรอีกครั้งหนึ่งหรือว่าการที่จะกลับมาทำธุรกิจหรือการที่จะกลับมาในในลักษณะของการกลับมาค่ะคือลักษณะของการเริ่มต้นใหม่อีกรอบนึงเนี่ยการสวดมนต์ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับชาววันอังคารอยู่นะคะโดยเฉพาะ คนที่อย่างที่พูดนะใครที่เพิ่งเริ่มกลับมาอาชีพที่เพิ่งเริ่มกลับมาเริ่มได้รับอนุญาตให้กลับมาเปิดหรือว่าอาชีพที่ลักษณะว่าอยู่ในพื้นที่ของการท่องเที่ยวอะอย่างนี้ก็ได้ ประเทศที่จังหวัดที่เขาเปิดให้เป็นพื้นที่ของการท่องเที่ยวหรือดินแดนที่เขาเริ่มเปิดเริ่มมีการไปมาหาสู่กับคนอ่าลักษณะแบบนี้หรือเริ่มมีคนเข้าคนกลับมาอะไรอย่างเงี้ยคือการสวดมนต์การบอกเจ้าที่เจ้าทางเป็นอะไรที่แบบว่าสำคัญมากสำหรับคุณหรือใครที่เริ่มแบบคิดถึงแผนโปรเจกต์ปีใหม่ จะหาสินค้ามาขายหรือจะทำอะไรอย่างเงี้ยคือตอนเนี้ยเอ่อเหมือนกับพลังครูบาอาจารย์จะช่วยมากๆแล้วที่สำคัญถ้าเกิดว่าใครคิดจะเจรจาหรือใครคิดจะติดต่อโรงงานหรือใครคิดที่จะหาแผนการวางแผนเริ่มทำได้แล้วค่ะพลังงานของคุณขึ้นมาบ่งบอกถึงว่าในดวงชะตาของคุณนะต้องบอกว่าเออสภาวะในเรื่องการงานหรือสิ่งที่คุณทำอยู่ในเวลาเนี้ยสิบใบแรกเนี้ยขึ้นมาขึ้นมาเตือนชาววันอังคารว่าการปฏิบัติการสวดมนต์การทำสมาธิหรือพลังบุญที่คุณทำอยู่อ่ะจะเป็นพลังในการหนุนนำในสิ่งต่างๆที่คุณจะทำต่อจากนี้นับจากนับจากนี้ไปแล้วก็เหมือนกับเป็นตัวช่วยที่ทำให้เกิดความเจริญเติบโตหรือว่าทำให้เกิดการแก้ปัญหาใดๆหรือว่าปัญหามีทางออกแต่ในขณะเดียวกันมันบ่งบอกว่าตัวคุณจะต้องลงไปคลุกคลีหรือลงไปลุยกับเขาแล้วก็มีความตั้งใจ แม่หมอขออนุญาตเปิดให้อีกสิบใบนะมีพลังขยาย แปดไม้เท้าค่ะ เดวิลค่ะ ราชินีพระจันทร์ค่ะ ยังขึ้นคล้ายๆพลังงานแบบเดิมเลยนะ สองดาบค่ะ แปดดาบค่ะ หกดาบค่ะ เจ็ดดาบค่ะ อัศวินถือดาบค่ะ สามถ้วยค่ะแล้วก็วันนี้ โอ้ ราชาถือถ้วย เอ่อ ใครที่นับถือท้าวเวสสุวรรณ นับถือพญานาคสายสีทอง หรือว่า เอ่อ บูชาพระพิฆเนศนะคะ แล้วคุณอ่ะมีสัจจะอธิษฐานหรือไปบนบานศาลกล่าวอะไรไว้ หรือขอพรอะไรท่านและให้ท่านช่วยอ่ะ แต่ตอบว่าจะได้รับข่าวดีนะ เออ จะได้รับข่าวดี ใครที่น้อยอกน้อยใจอยู่ ท่านบอกว่าใจเย็นๆ ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องเศร้า ไม่ต้อง จะได้รับข่าวดีค่ะ เอ่อ การงานที่ใครลงมือทำไว้นะคะ จะมีเกณฑ์ในการต่อยอด แต่เป็นลักษณะการประคับประคอง คือสามารถไปได้เรื่อยๆ ยังไม่ ยังไม่ถึงกับขนาดว่าจะสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันจะแบบว่าไปต่อยอดได้ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป อย่างที่พูดตั้งแต่ต้นว่ามันจะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าจะเริ่มเห็นฝั่ง เริ่มมองเห็นทิศทางว่ามัน มันจะไปแบบนี้ แนวโน้มมันจะไปแบบนี้ คือคุณจะเดินให้เดินได้ถูกทางมากขึ้น ในเดือนนี้อย่างที่ไพ่ขึ้นพูดเลยค่ะ การสวดมนต์เป็นพลังในการในการเร่ง หรือในการช่วยแก้ไข ในขณะเดียวกันตัวคุณจะต้องลงมาเล่นกับเขา ลงมาคลุกคลีกับงาน แล้วก็เหมือนกับว่าไฟให้มากขึ้น สู้ให้มากขึ้น ลุยให้มากขึ้น จริงๆ หลายๆคนทำเยอะอยู่แล้วนะคะ แต่ในวันนี้ไพ่กำลังพูดเหมือนกับว่าทำยังไงให้กิจการของเราหรืออาชีพของเราหรือสิ่งที่เราทำอยู่อะค่ะ มันมีความสดใส มันมีความสุข มันมีความเฉลิมฉลอง คุณขายในสิ่งสิ่งเดิม เอ่อ ลักษณะเดิมแบบเดิม แต่คุณทำยังไงให้คุณได้ใกล้ชิดกับคนมากขึ้น ใกล้ชิดกับลูกค้ามากขึ้น ทำยังไงให้เพจของคุณมีการกระตุ้น นอกจากการขายของ แต่ว่าอาจจะมีข้อความดีๆ มีคอนเทนต์ดีๆ มีเอ่อบทความดีๆอะไรไปเอ่อนำเสนอให้ให้ลูกเพจมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแบบ เออมันไม่ได้เป็นแค่การขายของอย่างเดียว แต่ว่ามันทำให้เกิดความรู้สึกว่าอยากติดต่ออยากเข้าหา อยากกดไลค์อยากเขียนคอมเมนต์ลักษณะแบบนี้แต่ต้องเป็นสิ่งที่บวกและสิ่งที่สร้างสรรค์นะแล้วก็ที่สำคัญในวันนี้ อุปสรรคบางปัญหาบางอย่างที่ชาววันอังคารเจออยู่ในตอนนี้ ถ้าแก้ไขอะไรไม่ได้ หรือว่ายังหาทางออกไม่เจอ ท่านพูดว่าอาจจะต้องเข้าสู่การทำสมาธิอธิษฐาน หรือขอพรกับเจ้าที่ หรือถ้าเกิดสมมุติว่าคุณจะจำเป็นที่จะต้องไปเปิดใจคุยกับใคร เช่นผู้หลักผู้ใหญ่หรือหัวหน้าทีม หรือว่าคนที่คุณทำงานด้วย คุณต้องอธิษฐานหรือขอพรขอเขาเรียกว่านะ เหมือนขอกำลังใจหรือขอความช่วยเหลือจากเจ้าที่เจ้าทาง ในเดือนนี้ชาววันอังคารอาจจะมีปัญหาเรื่องโรคเก่าโรคเดิมเกี่ยวกับข้อกระดูกกล้ามเนื้อนะคะ หรือบางคนเป็นเกี่ยวกับสายตา หรือบางคนอาจจะเป็นเกี่ยวกับอาการร้อนใน หรือว่าบางคนจะเป็นเกี่ยวกับระบบในช่องท้อง ระวังเรื่องการทำงานแล้วแบบว่าเหนื่อยจนแบบว่าไม่ได้เข้าห้องน้ำหรือว่าไม่ได้กินน้ำนะคะ การพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ อันนี้เป็นลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าดูจากพลังงานนะแม่หมอว่า ห้ามชาววันอังคารไม่ได้หรอก เพราะดูทรงแล้วน่าจะลุยชนิดที่แบบว่าไม่ลืมหูลืมตาเลยแหละ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันจะประสบความสำเร็จแล้วว่ามันจะฉลองค่ะ ที่สำคัญมีสิ่งหนึ่งที่เตือนนะสำหรับชาววันอังคารก็คือว่าถ้าในเรื่องของเอ่อในสัปในในเรื่องของเดือนในเดือนพฤศจิกายนน่ะของดเว้นในเรื่องของการกู้ยืมการให้ความช่วยเหลือคนเรื่องเงิน การให้เงินคนยืม แต่อันนี้ไม่ได้หมายถึงการที่คุณจะไปทำธุรกรรมทางสถาบันการเงินนะคะ แต่ว่าอันนี้หมายถึงการกู้ยืม การขอยืมเงิน หรือว่าการเป็นนายหน้าค้ำประกัน หรือว่าลักษณะของการให้ความช่วยเหลือคนในเรื่องเงิน คือไม่ได้บอกว่าเขาจะโกง แต่พูดว่ามันอาจจะทำให้ตารางการเงินของคุณเนี่ยมีปัญหาหรือว่าสะดุด หรือว่าอาจจะหมุนไม่ทัน แล้วเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาขัดใจกันค่ะโอเค อันนี้เป็นสภาพพื้นดวงโดยภาพรวมเลยนะคะ ถือว่าโอเค ค่อนข้าง ค่อนข้างมากนะ แล้วก็ลักษณะพลังงานนะบ่งบอกเลยว่า เอ่อ อารมณ์ความรู้สึกของคุณกับการสวดมนต์ <laughs> มันต้องไปด้วยกัน เพราะว่าเหมือนพลังงานบอกว่าจะเหนื่อย เหนื่อยแล้วเหมือนอาจจะแบบหมดแรง แต่ว่าวันนี้สวดมากสวดน้อยขอให้สวดนะคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาเจาะในเรื่องของการงานกัน การงานชาววันอังคารเป็นยังไงบ้างคะ ห้าใบแรกก่อนเนาะ หนึ่งเหรียญค่ะ ว้าว สวยมากเลย สิบเหรียญ บอกแล้วไง มุ่งมั่นเพื่อเงิน เนาะ ราชาถือถ้วยค่ะ The Sun แล้วก็โอ้โห เด็กถือไม้เท้าสวยมากค่ะ การงาน เอ่อ เข้าสู่เดือนพฤศจิกายนนะคะ ขอให้ชาววันอังคารทุกท่านนะคะ ไปจุดเทียนหรือว่าจุดธูป เอ่อ จุดเทียนดีกว่าค่ะ เพราะเขาขอแสงสว่างนะ กับครูบาอาจารย์ เจ้าที่เจ้าทางนะคะ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเอาเลยค่ะ จุดธูปจุดเทียนนะคะ หรือว่า เอ่อบอกกับเจ้าที่เจ้าทางหรือครูบาอาจารย์ของคุณนะคะในการที่จะเดือนพฤศจิกายนนี้ต้องการอะไรอยากจะต่อยอดในเรื่องการเงินยังไงทำเลยค่ะขอเลยหรือในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะมีใครเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ทำอะไรใหม่ไปขอเลยค่ะแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าคุณมีโอกาสที่จะออกไปทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงนะคะหรือว่าถวายหลอดไฟหรือว่าทำบุญอะไรเกี่ยวกับแสงสว่างให้เกี่ยวกับเด็กสนับสนุนให้ทำเลยค่ะแล้วจะบอกว่าดีมากๆแล้วก็อย่างที่บอกไงห้ามไม่ได้คนวันอังคารในเดือนนี้พร้อมลุยมากๆนะคะแล้วก็ นะขออีกสามใบ สวยมากๆ The Moon Temperance โอ้สวยสวยสวยสิบไม้เท้าค่ะ คนที่คนที่ต่อยอดเอาไว้แล้วเดือนนี้จะประสบความสำเร็จตามเป้าทั้งงานและทั้งเงินใครที่แบบว่าประคับประคองอยู่ในเดือนนี้มันจะเริ่มแบบดีขึ้นดีขึ้นเพราะบอกว่ามันเป็นเรื่องของแบบการที่แบบดีขึ้น Temperance น่ะมันแบบมีการหมุนเวียนมีการปรับเปลี่ยนมีอะไรที่ดีขึ้น The Moon ควบคุมอารมณ์ควบคุมใจตัวเองให้ดีแล้วไพ่เตือนนะนอนหลับพักผ่อนบ้างเพราะเนี่ยโหเป้าหมายเพื่อเงินนะเอางั้นเรามาดูเจาะลงมาในการเงินของชาววันอังคารเลยค่ะว่าเป็นยังไงโอ้แต่งานสวยมาก คนที่ทำอาชีพส่วนตัวเป็นฟรีแลนซ์ทั้งหลายหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการนะคะหรือคนที่ทำงานลักษณะเหมือนกับคล้ายๆว่าเอ่อไม่ได้เป็นพนักงานประจำอะค่ะเอ่อที่บอกว่าแบบหายอดบอกว่าดีมากๆเลยแต่ว่ามันเหนื่อยส่วนคนทำงานประจำในเดือนนี้ต้องบอกว่าสวยนะคะคือใช้ได้เลยค่ะโปรเจกต์ของคุณของคุณหรืองานของคุณน่ะมีโอกาสที่จะเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่เพียงแต่ว่าอย่างที่พูดนะคือมันจะหนักนิดนึงแล้วก็บางถ้าเกิดใครอยู่ในภาวะที่แบบกำลังติดขัดแล้วต้องการให้มันสำเร็จอาจจะต้องเปิดใจคุยกับเพื่อนร่วมงานหรือเจ้าที่เจ้าทางไอ้ขอโทษไม่ใช่เจ้าที่เจ้าทางอาจจะต้องเปิดใจคุยกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าหัวหน้างานแต่ว่าก่อนจะไปคุยกับเขาอะแนะนำให้ไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนแล้วก็มีคนที่จะได้งานใหม่หรือมีคนสมัครงานแล้วมีโอกาสการตอบรับด้วยนะคะหรือว่ามีใครได้เลื่อนตำแหน่งอ่าชาววันอังคารเป็นคุณหรือเปล่านะคะโอเคเรามาดูการเงินกันค่ะ สองเหรียญโห แปดเหรียญ ของแปดถ้วยดิ้นไปไหนแล้วลูกอ่ะ ห้าไม้เท้าแล้วก็ The Emperor โอ้โหเขาบอกว่าเงินหมุนเข้าเงินหมุนมาเงินหมุนไปทำงานหามรุ่งหามค่ำนะคะแล้วก็บางคนในเดือนนี้ยังมียังมีเรื่องต้องเสียเงินเกี่ยวกับการซื้ออุปกรณ์นะคะหรือว่าการแบบ ต่อยอดในธุรกิจการงานหรือว่าบางคนอาจจะระมัดระวังช่วงกลางเดือนอาจจะมีของเสียของพังต้องต้องหามาใหม่หรือถ้าถ้าคุณรู้ว่าอันนี้มันมีแนวโน้มว่ามันจะพังแล้วอ่ะมันมันแย่แล้วอ่ะถ้าเสาร์อาทิตย์นี้ว่างนะคะไปเตรียมไว้เลยค่ะจะได้แบบไม่ต้องฉุกละหุกนะคะแล้วก็ในเรื่องของสถานการณ์การเงินจะขอแสดงความยินดีด้วยละค่ะบางคนบางคนนะที่ตามสภาพดวงที่เขาทำไว้อ่ะคือมีโอกาสที่จะเริ่มพลิกฟื้นนะคะมีมีโอกาสที่แบบว่าจะเริ่มมี มีเงินเหลือมีกำไรให้แบบได้ชื่นชมได้อะไรแบบนี้ลักษณะแบบนี้มากกว่านะคะแล้วก็ที่สำคัญคือในการเงินบางคนที่ทำธุรกรรมทางการเงินไว้กับสถาบันการเงินคุณมีโอกาสได้รับข่าวดีในเดือนนี้แล้วมีตัวเงินเข้ามาหมุนต่อยอดทำให้สถานการณ์ของคุณอ่ะค่อนข้างดีขึ้นหรือหมุนเวียนได้ดีขึ้นทีนี้บอกเลยนะชาววันอังคาร ในเรื่องการเงินอ่ะต้องบอกว่าทำให้เต็มที่เลยค่ะทำให้สุดๆไปเลยค่ะมีปัญหาตรงไหนแก้ตรงนั้นอะไรแตกอะไรหักอะไรพังต้องซ่อมต้องต้องเตรียมใหม่ต้องมีใหม่จัดไปเลยค่ะไม่ต้องกังวลเพราะว่าตอนนี้แนวโน้มคือมันมาแล้วอะแล้วมันเหมือนกับมันทิศทางที่แบบว่ามันดีแล้วมันเริ่มเข้าที่เข้าทางเริ่มหมุนมากขึ้นวางแผนให้ดีวางแผนการใช้เงินให้ดีวางแผนการหมุนเวียนการเงินให้ดีค่ะพร้อมๆกับล้อไปกับในเรื่องของการงานอุปสรรคของการงานยังมีอยู่แต่ว่าแม่หมอมองว่าคุณสามารถจัดการได้ที่สำคัญชาววันอังคารท่านใดที่มีลูกน้องและมีบริวารนะคะในเดือนนี้ก็ขอให้มีความเมตตากับลูกน้องและบริวารอยู่กันแบบมิตรจิตมิตรใจที่สำคัญนะก็คือว่าในเดือนนี้ไม่ถ้าเกิดสมมติว่า มี โอ ที หรือว่ามีงานที่เยอะเพิ่มขึ้นมีรายได้เข้ามาเพิ่มมากขึ้นเลี้ยงน้ำเลี้ยงข้าวนะคะแล้วเขาก็จะทำงานถวายหัวให้กับเราเลยค่ะหรือถ้าในเดือนนี้นะคะ ลักษณะของตัวไพ่คือจบเดือนอาจจะไปฉลองกันด้วยหมูกระทะก็ได้ลักษณะแบบนี้นะหรือว่าเลี้ยงข้าวเลี้ยงขนมจีนเลี้ยงอะไรก็ได้เออให้เขามีความสุขในการทำงานแล้วก็ที่สำคัญแม่หมอบอกได้เลยว่าหามรุ่งหามค่ำแน่ๆแล้วก็งานค่อนข้างจะแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ คือตอกเหรียญอะคือทำได้ตลอดเอ่อใครที่เปิดร้านแล้วถ้าลูกค้าเงียบอยู่วันนี้เปิดมาแล้วเอ้ยยังไม่เปิดบิลเลยครึ่งวันแล้วให้สวดชินบัญชรนะคะให้มันสวดชินบัญชรหรือเปิดพระคาถาชินบัญชรไว้รับรองค่ะว่าเดี๋ยวลูกค้าเข้าร้านแน่นอนสวยสวยสวยดีมากเลยค่ะเรามาดูเรื่องสุขภาพกันหน่อยเนาะชาววันอังคารว่าสุขภาพมีปัญหาอะไรไหม สิบดาบหืมสามถ้วย Strength สี่ถ้วย แล้วก็โอ้โหเด็กถือไม้เท้าเออเตือนเรื่องหลังข้อกระดูกกล้ามเนื้อนะแล้วก็โรคเก่าโรคเดิมเกี่ยวกับระบบลำไส้กระเพาะอาหารนะคะกรดไหลย้อนแต่บอกอย่างที่บอกอ่ะห้ามไม่ได้เดือนนี้ถ้าขายดีถ้าถ้าลูกค้าเข้าเยอะหรือว่าถ้ามียอดเข้ามาคุณทำยันตายเลยอะมืดค่ำก็ไม่อยากอยากหยุดโอ้โห เออเนี่ยปวดขาปวดแข้งฉันก็จะทนฉันก็จะทำอ่าอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเงิน <laughs> กดไหลย้อนฉันก็จะทำเพื่อเงินอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยต้องดูแลสุขภาพนิดนึงไพ่บอกว่ากินน้ำเยอะๆกินข้าวให้ตรงเวลาสามมื้อนะแล้วมันจะทำให้คุณทำงานได้ ทำงานได้แล้วหาเงินได้เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพตัวเองนิดนึงแต่แบบอย่างที่บอกอะห้ามไม่ได้เลยห้ามไม่ได้เลยชาววันอังคารโอ้โห เรามาดูความรักของชาววันอังคารใช่ไหมกระชุ่มกระชวยกันบ้างไหมอ่ะ ราชินีถือดาบโอ้โหหนึ่งถ้วย อัศวินถือดาบราชินีถือถ้วยแล้วก็ The Tower แม่หมอจะบอกอย่างหนึ่งนะชาววันอังคารถ้าคุณมีแฟนเป็นคนวันอังคารไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเดือนนี้อย่าไปยุ่งกับเขาเซอร์ไพรส์ได้แต่จะบอกก่อนเลยว่าถ้าเซอร์ไพรส์อะไรไปหรือทำอะไรให้ไปอาจจะไม่ได้รับความหวานชื่นกลับมานะเพราะว่าเขาโฟกัสเรื่องงานเห็นปะแล้วเข้าผิดจังหวะอาจจะเป็นปัญหาได้นะอาจจะแบบทำให้เขาหงุดหงิดและทำให้มีปัญหาเพราะฉะนั้นชาววันอังคารใครมีแฟนเป็นคนวันชาววันอังคารอันนี้เตือนเลยแต่สำหรับชาววันอังคารที่คุณเป็นคนวันอังคารเองก็ต้องบอกว่าในเดือนนี้คุณจะค่อนข้างแบบยุ่งเรื่องงานแล้วก็อยากได้รับความสำเร็จแล้วว่าค่อนข้างโฟกัสไปที่ความสำเร็จแต่ว่าไพ่ขึ้นมาบอกอย่างนึงว่าความรักอะเรื่องของความรักความรู้สึกความสัมพันธ์มันก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเนาะคือ คือจะพูดว่าไงดีอะคุณยุ่งแต่เขาก็อาจจะอยากดูแลคุณเขาก็อาจจะอยากส่งกำลังใจอยากจะทำอะไรให้คุณหวานๆอยากทำอะไรให้คุณได้ชื่นฉ่ำใจเพราะฉะนั้นอะต่อให้งานยุ่งยังไงก็ขอให้รับมิตรจิตมิตรใจนะอย่ามองเป็นอย่าละเลยฉันใช้คำว่าอย่าละเลยอย่ามองว่าเป็นเรื่องน่ารำคาญอย่าเรื่องมองว่าเป็นเรื่องแบบไร้สาระหรือบอกอย่ามองว่าเป็นเรื่องมาทำไมเวลาเนี้ยฉันไม่ได้ต้องการอะไรแบบนี้หรือฉันต้องการอย่างอื่นแทนอะไรอย่างเงี้ยก็ไพ่บอกว่าเอ่อถือซะว่าแบบเป็นความสุขนะเป็นความสุขส่วนใครที่กำลังจะตัดสินใจในเรื่องความสัมพันธ์นะคะก็ถ้า เอ่อต้องพูดอย่างนี้ค่ะว่าวันนี้อาจจะยังไม่มีเกณฑ์ในการคิดในเรื่องของการขยับเกี่ยวกับเช่นการจะตัดสินใจแต่งงานการจะตัดสินใจในการพัฒนาความสัมพันธ์หรือว่าจะจะเป็นอะไรที่มันหวานชื่นต่อไปเพราะว่าดูโฟกัสแล้วคือเกี่ยวข้องกับในเรื่องการงานแล้วก็ความเหนื่อยซะมากกว่าแต่ถ้าใครที่คิดว่าอยู่ในภาวะน้อยอกน้อยใจมีเรื่องน้อยอกน้อยใจสะสมแนะนำว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง <laughs> เขาเรียกอะไรอย่าเพิ่งตัดสินใจบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของภาวะอารมณ์แล้วก็จังหวะอาจจะให้อยู่นิ่งๆนิดนึงก่อนหรือว่าถ้าเกิดว่าตัดสินใจเคลียร์กันในวันนี้หรือคุยกันในวันนี้แม่หมอมองว่า คุณอาจจะตัดสินใจอะไรแบบปัจจุบันทันด่วนแล้วความสัมพันธ์มันอาจจะพังลงได้เพราะฉะนั้นเตือนไว้ก่อนนะคะโอเคเรามาดูกันว่า ชาววันอังคาร เดือนพฤศจิกายนเนี้ย มูเตลูอะไรดี ถึงจะปังอ่ะมา ห้าใบเนาะ หกถ้วยอันดับแรกเลยข่าวดีสิ่งดีๆที่มันเข้ามาในชีวิตให้ขอบคุณนะคะใครในช่วงนี้มีหมาแมวจรมาอยู่แถวๆที่ทำงานแถวๆบ้านหรือว่าอยู่ในพื้นที่ของคุณทำบุญกับเขานะคะเออ The Tower ค่ะชาววันอังคารถ้าใครว่างไปทำบุญลงศพให้นิดนึงนะคะ Hangman อ่ะใครทำอยู่แล้วทำเป็นประจำในสิ่งที่พูดไปแล้วทำอยู่ให้ทำเป็นประจำใครยังไม่ค่อยได้ทำหรือว่าใครไม่ได้ช่วงนี้ห่างหายสิ่งใดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปเช่นการทำบุญลงศพหรือว่าลักษณะของการทำบุญหมาหมาแมวจรนะให้กลับไปทำซะ ทำบุญกับเด็กหรือทำบุญกับคนที่ด้อยกว่าเราอะเช่นน้องหมาน้องแมวจรที่เขาแบบหรือน้องหมาน้องแมวมูลนิธิต่างๆที่เขาแบบว่าไม่ได้ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้หรือทำบุญกับเด็กแต่ว่าพลังงานขึ้นมาเลยนะคะคือราชาถือถ้วยยังจะต้องเป็นเหมือนกับผู้ปฏิบัติหรือการสวดมนต์ในเดือนนี้ถ้าเกิดสมมติว่าคุณทำบุญลงศพแล้วนะคะแล้วก็อาจจะมีการเกี่ยวพันกับในเรื่องของการไปงานศพหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็จะทำบุญลักษณะของงานศพแบบนั้นก็ได้แต่ถ้าใครไม่มีงานศพก็คือทำบุญลงศพเข้ามาเกี่ยวข้องไพ่ขึ้นมาเตือนนิดนึงอะค่ะชาววันอังคารคือถ้าปัญหาสุขภาพของคุณมันเรื้อรังนะคะในเดือนนี้ให้ระมัดระวังนิดนึงเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่ขึ้นมาเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะตำแหน่งที่มันห้อยหัวคือคือมันมีโอกาสที่มันจะเกิดภาวะที่แบบว่า เอ่อเป็นมากขึ้นหรือว่ากำเริบขึ้นแบบกำเริบปัจจุบันทันด่วนเพราะฉะนั้นให้ดูแลตัวเองดีๆนิดนึงแต่โดยภาพรวมแล้วอะค่ะเขาบอกว่าในเรื่องของการมูเตลูหรือว่าในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพลังอะบอกเลยว่าสวดมนต์ครูบาอาจารย์ช่วยแน่นอนแล้วก็แม่หมอเชื่อว่าบางคนอะต้นเดือนอะมีข่าวดีตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะแล้วก็ในเดือนนี้อย่างที่บอกนะคะทำบุญกับ ตัวน้อยๆไว้นะคะหมาแมวจรหรือว่าเด็กผู้ยากไร้หรือถ้าใครมีกำลังทำบุญลงศพนิดนึงค่ะหรือว่าสิ่งนี้ถ้าคุณเคยทำอยู่แล้วก็ให้ทำต่อไปนะคะจะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับชาววันอังคารในเดือนพฤศจิกายนโดยภาพรวมแล้วนะคะถือว่าใช้ได้เลยค่ะและถือว่าดีเลยยังไงก็เตือนเกี่ยวกับในเรื่องการดูแลสุขภาพแล้วก็ความตั้งใจในการทำงานก็ลุยให้เต็มที่แต่ยังไงก็อย่าอย่าลืมต้องดูแลสุขภาพนะเป็นห่วงค่ะแล้วก็หวังว่าชาววันอังคารในเดือนพฤศจิกายนนะคะจะเป็นเดือนแห่งการแห่งความสำเร็จของคุณอีกเดือนหนึ่งค่ะขอบคุณที่ติดตามอิ่มอุ่นพยากรณ์สามเก้าสองหกนะคะถ้าชอบฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานด้วยกันด้วยด้วยค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะดวงประจำเดือน ธันวาคมค่ะขอบคุณที่ติดตามกันอีกครั้งหนึ่งขอให้ความสำเร็จสถิตอยู่กับคุณนะคะแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะเป็นห่วงค่ะสวัสดีค่ะ